สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ใครยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย เคล็ดลับในการรับ Wallet ฟรีก็คือมือไว ต้องมือไว เน็ตต้องดี แต่ว่า จะเน็ตดีแค่ไหน จะมือไวแค่ไหน ถ้าคุณดูคลิปไม่จบก็ไม่ช่วยนะคะ True Money Wallet เขาเป็นกระเป๋าเงินเฉยๆนะ สามารถได้สามารถใช้ได้ทุกเครือข่าย เอ ไอ เอส ก็ได้ ดี แท็ก ก็ได้ True ก็ได้ ใครใช้เครือข่ายไหนก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เราก็ไปทำการดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ไปยืนยันตัวตนให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราถึงจะใช้แอป True Money Wallet ได้ ส่วนการรับซอง ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ วิธีการรับซองก็คือ พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์เสร็จ ช่องแรกตรงนี้ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ช่องแรก ช่องแรกตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครกับแอป True Money Wallet นะคะ เสร็จแล้วกดที่ตกลงตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ เขาจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเรากดเลือกซองเสร็จ เขาจะบอกว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้นะคะจำนวนคนอยู่ตรงนี้ จำนวนเงินอยู่ตรงนี้นะ ยังไงก็ดูนะคะว่าเขาแจกกี่บาท แล้วก็แจกกี่คน แต่ถ้าใครที่กดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว ซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินหรือจำนวนคน ยังไงก็รอโอกาสหน้านะคะ ฝากนิดนึง ห้ามกดตรงนี้นะคะ ห้ามกดว่าสร้างซองเด็ดขาด เพราะว่าถ้าคุณกดที่คำว่าสร้างซอง เดี๋ยวเขาจะให้เราไปสร้างซอง พอเราสร้างซองเงินใน wallet ที่เรามีมันจะหายไป มันจะไปอยู่ในซองนั้น เดี๋ยวเราจะ เอ่อ มาบอกว่าเงินหาย อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ บอกไปหมดแล้วนะ อ่ะโอเค ต่อไป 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 ต่อไปก็คือการรับ ซอง เดี๋ยว <laughs> ขอสร้างซองแป๊บหนึ่งนะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เวลา สองทุ่ม ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอนสองทุ่ม ใครที่ได้บ่อยดีใจด้วย ใครยังไม่เคยได้เลยก็เอาใจช่วยให้ได้ ใครที่ไม่ดูคลิปแล้ว ถามแต่เพื่อนอันนี้ไม่เอานะคะ ใครที่ใจดีจะบอกเพื่อนก็ไม่เอาเหมือนกัน เพราะว่า หลายคนที่เขามาดูเขาก็อยากจะได้รับซองฟรีเหมือนกัน เขาก็อยากจะร่วมกิจกรรมรับ wallet ฟรีเหมือนกัน ก็ใจเข้าใจเรานะคะ วันนี้ขอแจกอยู่ที่ สามสิบ นะ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน อ่ะโอเค อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ดูจบแล้วก็มาให้ตรงเวลาด้วยนะคะ มันอาจจะ ไม่ขึ้น ถ้าเรามาก่อนเวลาให้ เข้าไปหน้าช่องแล้ว refresh นิดนึง เดี๋ยวลิงก์มันจะขึ้นเอง อันนี้ก็กดรับกันให้ได้ให้ทันนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ